ถ้ายังไม่ลืมตา ผมจะจับกีตาร์โยนลงน้ำแล้วนะ
โซ
คิดถึงผมผมก็มาเจ๋งปะ
ไหนบอกว่าต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ นี่โซหลอกพี่เหรอ
ไม่ได้หลอกครับ แต่พ่อผมยอมเลื่อนให้ จะได้มาฉลองกับกีตาร์ไง
พ่อโซเนี่ยนะครับ ยอมให้โซมา
พอดีก่อนมาผมคุยอะไรกับพ่อนิดหน่อยครับ ทำไมพ่อไม่เคยบอกผม
เรื่องอะไร
พ่อเป็นคนเอากีตาร์ของแม่ไปซ่อมใช่ไหม ที่ผมบอกจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว แต่หมายถึงเรื่องของเราด้วย ที่ผ่านมาก็ช่างมันแล้วกัน ผมจะไม่พูดถึงมันอีก ผมจะเริ่มต้นใหม่ ผมจะเป็นลูกที่ดีขึ้น ที่ผมอยากจะบอกพ่อก็มีเท่านี้แหละ
เดี๋ยว ฉัน พ่อเองก็จะเป็นพ่อที่ดีขึ้นเหมือนกัน
พี่คิดมาตลอดเลยนะครับ ว่าวันหนึ่งโซกับพ่อจะปรับความเข้าใจกันได้ วันนี้ความฝันของพี่เป็นจริงแล้วนะครับ
แต่ผมยังจำความฝันของกีตาร์ได้นะครับ ว่ายังมีเรื่องความฝันของกีตาร์ที่ไร่ของแม่ใหญ่ มันกำลังจะกลายเป็นความจริงแล้วนะครับ กีตาร์จำได้ไหม
อะไรเหรอครับ
เรื่องเด็กๆที่นั่นนะครับ พ่อผมจะรับมาอุปการะคนหนึ่ง
อย่าบอกนะครับ ว่า
ใช่ครับ พ่อผมจะรับน้องมูลมาเป็นลูกบุญธรรม ให้มาเรียนที่กรุงเทพ จนกว่าเราสองคนจะพร้อมเป็นผู้ปกครองของน้องมูล
ขอบคุณนะครับโซ แบบนี้พี่ก็ต้องกลายเป็นแม่หมาจริงๆแล้วใช่ไหมครับ
ผมยังไม่ได้ให้ของขวัญที่กีตาร์ฝึกงานจบเลย
ยังมีอะไรอีกเหรอครับ
คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไป